หลังจากชมรมคนรักข้าวผัดปูได้ทราบถึงวิธีการนำปูม้าสดๆเข้าสู่โรงงาน อันเป็นที่มาของความหอมหวานเนื้อแน่นของกรรเชียงปูทุกชิ้นแล้ว แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า เป็นไปได้อย่างไรที่ข้าวผัดปูทุกกล่องจะอร่อยเหมือนกันเป๊ะ กินกี่ครั้งกี่ครั้งรสชาติก็ยังถูกปากถูกใจเหมือนเดิมทุกครั้ง อันนี้ดิฉันก็ยังสงสัยเหมือนกัน ติดตามได้จากรายงานค่ะ เมื่อได้ปูม้าสดๆ วัตถุดิบที่สำคัญผ่านการคัดสรรอย่างปานีตแล้ว ก็มาถึงการทำข้าวผัดปู เมนูที่ทุกคนต้องกดไลค์ การผัดข้าวทุกกล่อง จะทำโดยใช้นวัตกรรม IH Cooker เพื่อให้มีกลิ่นหอมกระทะเหมือนผัดจากครัวที่บ้าน รวมถึงมีการพัฒนาหุ่นยนต์ Robot Arm ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ food grade ทำงานเชื่อมโยงกับกระบวนการผลิต ที่มีการประเมินการทำงานตามหลัก GMP และ HACCP ร่วมด้วยที่นอกจากจะได้ข้าวผัดปูรสชาติอร่อยเหมือนกันทุกกล่องแล้ว การนำเทคโนโลยี robotic เข้ามาใช้ ยังทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูงขึ้น เนื่องจากลดการสัมผัสสินค้า ทำให้ลดความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนได้ค่ะ ณัฐกรถ่ายภาพ นวิยารายงาน หอม
ข้าวผัดปู เมนูที่รสไม่เคยเปลี่ยนจาก CPRAM